วันนี้มาเที่ยวปีใหม่พี่ bird พามากินปูร้านแดง พี่ bird บอกว่าให้สั่งปูได้เลย2 ปูนึ่งอย่างเดียวกินคนเดียว ไม่แบ่ง ปูมาแล้ว ใหญ่ไหมอย่างตอนนี้ ปูนึ่งของอาร์ต ปูผัดผงกะหรี่ของ bird
เป็นไงครับไปกินร้านแดงคุณตุ๊กเป็นไงบ้างครับ
คุณซุปอิ่มมากเลยค่ะคุณซุปขา
แล้วเป็นไงปีนี้ราคาปูตัวเท่าไหร่ครับ
ขีดละ100ค่ะ
กินไปคนละตัว
ตัวละ1,000ค่ะ
<laughs> พันโคตรแพงเลยครับ
<laughs> ถึง
อยู่ไหนแล้ว
แล้ว ถึงห้องพักแล้วค่ะ
ที่ไหน
ราชาวดีรีสอร์ท
ห้องเบอร์อะไร
11
ทำไมต้องห้องนี้ด้วยครับ
มันรวมกันได้2
เอามาถึงแล้วทำอะไรต่อ
อ่านหนังสือเลยจัดห้องเรียบร้อยแล้ว ก็ได้หนังสือมาอ่านจะอ่านเสือเผือกก่อนเลยเล่มแรก
ทำไมต้องอ่านเสือเผือกครับ
bird สั่ง แล้วพอจะอ่านหนังสือ bird ก็เรียกมาถ่ายอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้อ่านสักที
ปีนี้เราคบมากี่ปีแล้ว
7 ปี
อีก3 เดือน7 ปี
3 เดือน7 ปี เท่ากับคบกันมา6 เดือนกับอีก เฮ้ย6 ปีกับอีก9 เดือน ว้าว
นานจ ริงๆ
นานจริง
และปีนี้ ขอให้ เราทั้งสองคนมีความสุขมากๆขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขอให้คุณอาสวยขึ้นทุกวันทุกวัน
สวยจากภายใน
ถือหน่อยนี่เมื่อย
<laughs> อ่ะ
อ่ะพูดต่อไปคุณอา
อายก็เมื่อยแล้วอ่ะ
อีก3 เดือน7 ปีคบกันแล้ว เอาแหวนมาขอแต่งงาน
เอ้ย
เอ้ย
<laughs>
เอ้ย
พูดจริงพูดเล่นอ่ะ
เอ้ย
<laughs> อีบ้าจริงอ่ะ
โอ้
ดีนะไม่เปิดไมคลามา
อาจเคย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมถึงเลือกเธอ ในหัวใจ อาจเคย ได้เจอคนมากมายแต่สุดท้ายก็เป็น เธอ ที่คู่
สวมให้อาสิ
อ่า ใช่อ่ะ
แต่ว่าแหมน ให้อาตอบรับไปยัง รับค่ะ
อ่า อ่า
โอ้ย
ใช้มือเลือกซ้าย
เสียเลยกะไซส์พอดีตลอดเลย
เพราะใจ เรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจ ของฉันไม่เคยหวั่นไหว อย่างไรก็ยังมั่นใจว่าใช่เธอ ไม่มีเหตุผลที่มากมาย แค่ใจฉันรักเธอ
ขอแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับอาร์ตก็ตอบรับเรียบร้อยแล
งานต้อบรับเลยค่ะ
ว แต่ตอนอย่างนี้ bird ก็ขอบอกว่าจะดูแลอาร์ตให้ดีไปตลอดชีวิตเลยนะครับ จะอยู่ด้วยกันกันไปจนแก่เลย อาร์ตมีอะไรจะพูดไหม
พูดไม่ออก
อ่ะ หอมแก้มมัดจำ
ก็เพราะใจมันขอ
อ่ะ
เพราะใจเรียกร้องเกิดมาเพื่อเป็นของเธอเสมอไป ก็เพราะใจ ของฉันไม่เคยหวั่นไหว อย่างไรก็ยังมั่นใจว่าใช่เธอ तुम और हम अब साथ रहेंगे, इसका था मुझे इंतज़ार। तुम और हम अब साथ रहेंगे, इसका था मुझे इंतज़ार। ไม่มีเหตุผลที่มากมาย แค่ใจฉันรักเธอ